มันก็แล้วผมก็ คือแบบขยักเนี่ยแล้วพอดี คนต่างหมู่นะครับที่เพิ่น พอดีหู้ข่าวจะเอี้ยเพิ่นก็เลยเสียงแข็งกะ แล้วผมก็เลย
อืม
ถือปากมากมาได้เพราะมาเจอลูกบ้านผม แล้วพอดีน้าเพิ่นอยู่ เลาะหันเป็นส่วนมากเลยนะครับ
อืม
ที่เลาะที่โครงการจะไปนะครับ
ครับ
ลูกบ้านผมบางกี่คนนะครับพอนั้นย้ายจื่อหมู่ห้านะครับมีบางกี่คนนะครับ
ใช่แม่นแม่น มีน้อยเดียว
ตอนนั้น
แต่ของคนอื่นหมด
ตังหมู่หมดเลยครับแล้วผมก็เลยต้องพยายามเสียงออนไว้ก่อนแล้วผมก็
ครับครับ
ขับไว้ก่อนอ่ะ
ครับ
เนี่ยผมก็ต้องวิ่งเรื่องหานายก่อนนะครับที่ก็แล้วที่อู้กันผมรอบติดอู้บนอำเภอนะครับ
ครับครับ
ผมก็เลยว่าต้องเสียงออนไว้ก่อน ก่อนที่
อืม
มันจะไปบ่ได้เลยครับ
ครับ
ก็เลยว่าครับเดี๋ยวตามมือก็เลย ล่ารายชื่อก็เลยส่งให้นาย ก็เลยมูจะว่าจะได้อ่ะ
แล้วที่เปิ่นอยู่ต่างหมู่เนี่ยเปิ่นเนี่ยคนเดียวหรือว่า
ส่วนมากญาติคนเดียวก็มีครับแล้วก็น้าส่วนมากจะเป็นน้าป่อน้าแม่
เปิ่นให้เขาเจ้า
โอ้
นะครับ
ครับ
นั่นแหละมันก็เลย
คุยยาก
<laughs> มันก็เลยอู้ยากเนาะมันผมก็ลำบากใจ
เอ๊ะจริงๆมันก็เล็งเห็นผลประโยชน์ของตัวเก่าเนาะ
ครับ
ครับถ้ามีน้ำผ่านหน้าตัวเก่าแล้วเนาะ
น่าผมก็ พยายามต้องเสียงออนไว้ก่อนแหละ ก็ยังเจริญลาดอ่ะที่ไปตะกี้อ่ะอยู่โซนเพชรกับโอ้จะนักนะครับที่พอตำบลเจริญลาดอ่ะ
ครับ ครับครับ
บ้านอยู่เจริญลาดทั้งนั้นแล้วก็พอดีเปิ้นมาได้นาทางเพ
อืม
แล้วพอดีมัน ถ้าขึ้นมาสายโลเนี่ย ตรงอีหนอแต่นาเปิ้นเยี่ยงไปสัก2
ครับครับ
ปั้น3 ปั้นนี่น้อยเดียวผมนะถ้าดันขึ้นมานี่มันก็จะแย่งลงไปนี่ ผมก็เลยว่า ถ้าเป็นไปได้ผมพอดีก็อู้กับกำนันเจริญลาด ว่าอัน เขาช่วยกันก่อนเนาะ แหมปีงบประมาณหรือว่าแหมปีหรืออะไรก็น่าจะได้อยู่เพราะว่า เขาล้อมาแต่เมินละ มันก็เพราะช่วงก่อนมันขนาดใจของดินเนี่ยยังอยู่กันได้ ก็นะครับผมว่าจะเดี๋ยวจะช่วยเต็มที่ครับ
ครับ
<laughs> ก็พยายามเสียงออนไว้ก่อนอ่ะมันไม่ถึงว่าเลยก็ถึงได้ว่ามันไม่ใช่ลูกบ้านผมสักคนอ่ะ มีบักกี่คนแต่มี5-6 คนนะครับ
ปหลวงครับแล้วตีเปิ่นตีอันเปิ่นบ่ใครให้ความร่วมมือนี่มันเป็นเพราะอิหยังพ้องครับตี
มันใหม่ๆแบบสำรวจเนี่ยแบบ
เปิ้นกลัวอิหยังพ้องครับ
เปิ้น ใหม่ๆหนังสือยินยอมเนี่ย มันมาเป็นแบบหนังสือ
อุทิศ
อุทิศที่ดิน
อ่
เขาก็เลยกลัว
เขาก็เลยกลัว
า
กลัวว่าจะเสียที่
ครับ
คราวนี้มันมีคล้ายๆกับหมูปลุกระดม
อ่า
อื ม
คือเป็นพอหันหนังสืออุทิศที่ดินเนี่ย มันกลัวคราวนี้กลัวว่าเจ้าหน้าที่เวลาจะมา
ครับ
สมมติว่าต่อมันเสียต่อมันแตกแล้วจะมาซ่อมแซมโดยบ่บอกบ่แจ้งคือมาแล้วก็
ทำเลยอ่า
ทะลุเลยทำเลย คราวนี้ก็เลยเปิ้นก็เลยกลัวคราวนี้ก็
อืม
มันมีหลายคนที่หัวแข็งไม่ใช่หัวแข็งคือ หัวดีน้อยกันนั่นน่ะ
อืม
คือความคิดโวยน้อยมันก็เลย บิดกันหลายคน
อืม
นะครับมันก็เลยเป็นต้นเหตุของเนี้ย
อืม
คนนั้นก็ค้านคนนี้ก็ค้านก็ได้ครับก็เลย มาชุดก่อน
ครับ
เขาหนังสือมาให้ดูว่าผมก็เห็นแล้วรอบแล้วเป็นอันเนี้ยครับ ยินยอม
ครับ
นะครับให้ทำการปฏิบัติงานนี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มันก็คือมันก็พอแล้วมันก็แลดูงามผมน้อย
เพราะ
มันจะเหมือนอย่างกรน่ะอันกรเนี่ยอุทิศติดดินอย่างเงี้ยมันโธ่
อ่าเริ่มแล้วเดี๋ยว
แต่รอบสองนี่แกล้งให้แล้วนะครับเนาะ
ครับใครก็กลัว
ครับ
เนาะเกิดเขามาเขาก็กลัวกันหมดอ่ะ
<laughs> อ่า
เป็นผมผมก็กลัวหรอเนาะ
ครับ
ดีของเขาผมมีนะจำนั้นแล้วกลัวเขา เขาถึงกลัวหันกล้าหันหนังสือซ้ำเซ็นยินยอมแล้วหมดเอาแหวใบที่ดินปุ่นน่ะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็เขาก็กลัวล่ะ ก็นะครับผมก็เลยอยากฝากว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ย ถ้ามันมีข้อบกพร่องหรือข้อเสียหาย ก่อนจะเข้ามาทำเนี่ยผมว่า ก็อยากจะให้แจ้งเขาให้หน่อย
ครับครับครับ
ยังไงก็จะแจ้งตั้งป
นั่นนะฮะ
มันต้อง
หลวงก่อน
เออครับ
แม่นครับ
เข้าหน้างานอยู่ละ
เออนั่นน่ะผมกลัวจะเอี้ยเดี๋ยว มันขี้ขลาดมันมีปัญหาเขาโวยวายครับ
ครับ
นั่นผมก็อยาก จะถ้าปากจะช่วยเต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเดี๋ยวผมจะประสานกับ ต่างหมู่ให้
ครับผมครับผม
นะครับช่วงที่ผมมาอยู่เนี่ยจะให้ผู้ช่วยเป็น รับงานแทน
ครับผม
นะ ก็เป็นนั้นว่าโอเคหน่อยเดี๋ยวผมจะ
ครับผม
ช่วยเต็มที่แล้วกันครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ครับครับครับ
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ครับผม อยู่บ้าน ปหลวงนิเวศครับนะวิเศษสิงห์ครับนะหมู่5นะฮะ นี่ครับ ก็ ภารกิจของกรมชลประทานครับวันนี้เป็น มาตามเอกสาร กับอันเจ้าของนาครับตีอันโครงการพัฒนาหนองเล็งทรายในระยะ
ก็น่ะเดี๋ยว
ที่ 5 เป็นโครงการติดตั้งเครื่องสูบน้ำรอบหนองเล็งทรายแล้วก็
ถ้าวันที่ มาประชุมผมรอบ เปิดอะไรที่เขา
มี
ย้ายมา
ข้อมูลบางข้อมูลที่ยังบ่ครบถ้วนเตี่ยนะนั่นก็คือหนังสืออันยินยอมให้
เนี่ย มันจะมีปากมีเสียงกันตรงนี้
กรมชลประทานลงเข้าไปใจพื้นที่ในการขุด ห้องวางต่อลำเลียงน้ำ ตีต่อจากเครื่องสูบน้ำจากหนองขึ้นมานะ ซึ่งความผิดพลาดของ การประสานงานครั้งแรกครับเริ่มแรกเลยนี่เป็น
ปลายเดือนนี้
การ
ครับเดี๋ยวถ้า
ขอให้เจ้าบ้านเซ็นหนังสือยินยอมแล้วก็พอดีมันมีข้อความหนึ่งครับว่ามันมีข้อความว่าอันในการทำงานของกรมชลเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเวลาเนี่ย
พื้นที่ที่กรมชลขออนุญาตเข้าไปใจนั้นจะต้องชาวบ้านจะต้องอุทิศให้เป็นของหลวงแต่มันบ่ใจครับมันเป็นข้อผิดพลาดนะซึ่งอันกรมชลก็ต้อง กลับไปแก้ไขและตอนนี้ก็คือการเข้าไปใจพื้นที่ในการขุด ห้อง เพื่อที่จะวางต่อเนี่ยเมื่อขุดเสร็จแล้วนะครับกรมชลเปิ่นจะปรับพื้นที่ให้เหมือนเดิมชาวบ้านก็จะสามารถใจพื้นที่ได้เหมือนเดิมครับแค่ อนุญาตให้ไปทำงานวางต่อให้เสร็จเรียบร้อยต่ออันนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องมาตามทำความเข้าใจกันนะฮะ <laughs> โอ้งานหนักเลยเนาะ
ครับผม
<laughs> ผิดพลาดรอบแรกนิดเดียวนะนี่ครับ ขอบคุณพ่อหลวงนะครับ
ครับผมครับ
นี่ฮะ
เดี๋ยวจะได้ถ้าจะประชุมกันเดี๋ยวผมจะโทรหานะครับเพราะว่า
ครับ
มันอย่างน้อยๆก็ คือเพิ่นฟังเพิ่นได้มาฟังกับเจ้าหน้าที่โดยตรงดีกว่านะครับ
<laughs>
มันจะง่ายกว่านะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับช่าง เสร็จแล้วใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผม ตามไปที่แคมป์เลยครับผมโอเคครับ <laughs> อ๋อเป็นว่าเป็นเจอี้เนาะอ๋อ
ครับ มันเขาก็บอกหัว
ครับ
ต่างคนต่างความคิดเนาะ
ครับ
ว่ามันถ้าเกิดเป็นความคิดของเขาเนี่ย เขาก็อยากจะได้สิ่งที่มันดีกับลูกบ้าน
ครับ
แล้วพอดี เริ่มแรกเนี่ยมันเป้าหมายมัน แผนสำรวจมัน ไปแหมตี
ครับ
แล้วก็ ตอนมาสำรวจ จะวางต่อมันไปแหมตีเนี่ยโซนตอนสำรวจครั้งแรกเนี่ยชาวบ้านเพิ่นยอมหมดอ่ะ
ครับ
ครับก็เลย มาพิดแผนก็เลยต้องตามกันใหม่
อืม
มันก็เลยมีปัญหานิดหน่อยเดี๋ยวนี้
ครับตอนที่เพิ่นอันวางแผนตอนแรกนี่มันไปตังใดแล้วครับเดี๋ยวนี้เพิ่นจะไป
มันขึ้นมาเนี่ยครับหางมันใต้เนี่ย
ครับ อ๋อแล้วเวลาโครงการมามันไปมันตัง
เออ มันตัวขันหนองไปปุ่นนะครับเส้นหนองสระปุ่นนะ
อ๋อ
นะครับมัน ก็เลย คือเจ้าของนาที่เขา ทำแผนหรือว่า วาดไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
มันผิดเป้าหมายเปิ้น
อ๋อ
แล้วก็นี่เปิ้นก็มี โวยวายนิดหน่อย
ครับ แต่ข้อมูลตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นก็ยังจะมีงบที่จะมาเนี่ยซ้ำฮื้อ
ครับ ครับครับนะ
อันไหนที่มัน
ครับเพราะว่า
อ่า
แกก็รับปากแล้วว่าแกกำลังทำแผนยื่นไปละ
ครับ
จะ เห็นนายว่าเจ้าว่าจะเข้าปี68
ครับ
เสนอปี68แล้วอาจจะเริ่มทำการน่าจะเป็นปี69หรือจะได้ผมก็บ่แน่ชัดื
อ มครับ
เนาะ แต่แกก็รับปากละ
อืม
ก็น่าจะบ่มีปัญหา
ครับ
แต่ต้องให้แก ต้องให้เจ้าหน้าที่เปิ่นไป
บอกเองอ่า
ต้องชี้แจงคนเดียวอย่างผมมันชี้แจงแต้มจะได้
เนาะต้องออกจากปากเปิ้น
ครับครับต้องออกจากปากเปิ่น
ครับอันนี้ นี่ครับเดี๋ยวในฐานะขอบคุณประหลวงนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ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 
ในฐานะที่ผมเป็นสื่อครับก็อยากจะมา ทำความเข้าใจตัวเองนะฮะว่าโครงการนี้จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์ของชาวบ้าน ล้วนๆเลยครับเพียงแต่ว่าการทำงานการสื่อสารมันค่อนข้างจะ เข้าถึงชาวบ้านยากมากครับแล้วก็เข้าใจคนละทิศคนละทางตอนนี้ครับสรุปก็คือกรมชลเปิ่น มีงบประมาณในการพัฒนาฮื้อและเปิ่นพร้อมที่จะทำฮื้อเฮานะฮะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าใจพื้นที่ขออนุญาตเข้าใจโดยที่บ่มี การอุทิศให้เป็นของหลวงครับเข้าไปใจพอทำงานเสร็จปุ๊บก็ปรับพื้นที่คืนให้ เป็นดังเดิมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของงบประมาณตีอู้กันไว้ว่าจะวางท่อไปเส้นทางไหนเส้นทางไหนแล้วก็งบประมาณลงมาแล้วก็เอาไปแหมตั้งหนึ่งอันนี้ก็ จะมีการทำงบ ส่งไปต่อแหมครับเส้นไหนตีว่าจะต่อท่อไปฮื้อก็จะต่อฮื้อเหมือนเดิมครับเส้นไหนตีอันงบประมาณออกมาแล้ววางแผนออกไปแล้วก็ฮื้อทำไปก่อนนะเพราะฉะนั้น บ่ว่าจะเป็นเส้นที่เป็นเปลี่ยนแปลงหรือว่าเส้นที่อู้กันไว้ จากที่ข้อมูลผมได้ยินมาก็คือทางกรมชลประทานเปิ่นจะทำฮื้อทั้งสองแบบเลยครับแบบที่อู้กันไว้ก็จะซ้ำฮื้อนะอันที่เนี่ยไปแล้วก็จะเนี่ยฮื้อเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของอันเอกสารที่กรมชลต้องการตอนนี้ก็คือ ต้องการความมั่นใจในเรื่องของการเข้าทำงานเพราะว่าเปิ่นกับป้องกันตัวเองเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าทำไปโดยที่บ่มีเอกสารอนุมัติหรือว่าอนุญาต เปิ่นอาจจะโดน ทีหลังก็ได้นะเพราะฉะนั้นป้องกันตัวเก่าเตยนะฮะเจ้าหน้าที่กรมชลก็เลยต้องทำงานหนักหน่อยสาเหตุก็เนื่องจากเอกสารชุดแรกตอนนั้นนะครับมี ข้อความที่เนี่ยคือเจ้าบ้านกัวนั่นก็คือการอุทิศ พื้นที่ไว้ให้ของหลวงตรงนี้เองครับซึ่งจริงๆแล้วมันบใจย่ำแหมกำครับแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็เลยต้องมา ทำความเข้าใจกันนะฮะตะกี้นี่ผมก่อนหน้านี้ผมก็ไป ที่บ้านปอกำนัน วุฒิชัยนะฮะ ปอกำนันวุฒิชัยก็ช่วยเต็มที่ครับสำหรับปหลวงนิเวศก็ช่วยเต็มที่เหมือนกันนะครับเนาะปหลวงเนาะ ครับโอเคครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแม่มาหาครับ ก็ ถือว่า เป็นการอัปเดตการพัฒนาหนองเล็งซ้ายแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประชาคมกันแหมกำไปฟังจากปากของอันเจ้าหน้าที่ของกรมชลเลยนะฮะเดี๋ยวช่างเป้าเพิ่นก็จะมีการนัดประชาคมกันแล้วก็วันนั้นถ้าผมได้อยู่ก็จะได้ถามย้ำให้กับ เจ้าบ้านพ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจแล้วก็มั่นใจแหมกำว่า ตีนะถ้าทำเสร็จแล้วมีการอุทิศให้กับอันหลวงนะฮะสามารถใจอย่างเดิมครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับปหลวงไอ้ต้นนี้มันต้นอะไรอย่างนี้ดอกเนี่ยผมจะถามตั้งแต่ตอนมาเลย
พวงคามครับ
ฮะ
พวงคาม พวงคาม
พวงคาม มันออกดอกกูปีก็
ออกทุกปีนะครับ
ออกสุดปีเลย
เดี๋ยวถ้ามันมดมันก็จะออกเดี๋ยวถ้ามดมันก็จะเนี่ยผมก็ต่อดอกใหม่
โอ้งามแล้วมันขยายแพร่พันธุ์จะได้กรอบได้ปักช้ำหรือว่าจะ
นี่นะ มันออกไปเลยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวลองเอาไปยกไปพอกอ่ะ
พวงคามนี่เหมาะนะฮะ
เนี่ยครับดอกครั้งแรก มันจะเป็นสีนี่
ครับ
ถ้ามันแก่มันจะเป็นสีนี่
อ๋ออันนี้ดอกออกอ่อนจะเป็นอี้เลย
ครับ
ถ้าเขียวๆนี่คือมันแก่แล้ว
มันแก่ไปชุดหนึ่ง อันนี้ ที่มันอันนี้แล้วนี่ ที่มันแก่แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นสีแดงมันก็หล่น
อ๋อแล้วมันเพาะเม็ดหรือว่าจะได้ไหมนี่กล้ามันมีก็
เม็ดมันหล่นมันเป็นเม็ดแน่ๆครับ อ่ะเอาก้าไปกันเลยครับเนาะ
นี่นะ
ครับไปเลย
เอ้ย ได้ละ มีกี่เก้านี่สองเก้า
นั่นเอาไปเลยครับ
เอ้ยอันนั้นผมขอเด้อเดี๋ยวผมไปปลูก
ครับครับเลย
งามดี อ๋อมันอ๋อต้นมันเป็นมันต้องมีไม้กั้มอะไรอย่างก็มันเป็นไม้เลื่อยหรือว่าเป็นไม้เลื่อยแล้วครับแหละ
มันเป็นไม้เลื่อย ครับมันเป็นไม้เลื่อยเดี๋ยววันโอ้โหถ้ามันจะใหญ่อ่ะ
โอ้ อันผมอิบเลยอะ
นะครับเลย
<laughs>
มีครับยังมีหลายเนี่ยมันออกไงครับเนี่ย
นี่ โอ้นี่เอาสองต้นนี้พอละ ผมได้ต้นพวงคามละนี่เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูก นี่ครับนี่ต้องขอขอบคุณปหลวงตัวโอเคเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับครับ พอเลิกครับนี่